สวัสดีครับวันนี้เช้าๆปุ้ยจะมาขอแนะนำสถานที่ออกกำลังกายแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานครนะครับ คือสวนร่วมใจนะครับอยู่ในเขตธนบุรีนะครับผมเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆของผู้ว่ากรุงเทพมหานครครับคุณชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับเพื่อนๆก็ตรงนี้เขาจะเรียกว่าสวน15นาทีกทมครับก็จะมีเครื่องออกกำลังกายนะครับตรงนี้ครับ ก็ปุ้ยจะขอรีวิวคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวปุ้ยจะลองเดินดูครับว่ามันใช้เวลากี่นาทีครับเพื่อนๆ ตรงนี้จะเป็น ใต้สะพานข้ามแยกถนนตากสินนะครับตัดกับถนนราชพฤกษ์ครับบรรยากาศก็น่ามาเดินเที่ยวนะครับ ได้ออกกำลังกายด้วยครับร่มรื่นดีครับเพื่อนๆ บรรยากาศใช้ได้ครับ ถ้าตรงไปก็จะเป็นสกายวอล์กนะครับวงเวียนใหญ่ไปรถไฟฟ้า BTS ครับ ข้างบนก็เป็นทางรถไฟฟ้านะครับ ลองดูครับมาเดินดูกับปุ้ยครับ ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ปุ้ยออนทัวร์ด้วยนะครับ อันนี้เป็นช่องใหม่ครับปุ้ยออนทัวร์ V2 ครับ เขาก็จะเอาต้นไม้มาปลูกนะครับก็จะร่มรื่นดีครับเหมาะแก่การเดินออกกำลังกายครับ ตอนเช้าๆก่อนไปทำงานแล้วก็ตอนเย็นหลังเลิกงานนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวปุ้ยเก็บบรรยากาศให้ชมนะครับ ข้างบนเราก็จะเป็นถนนราชพฤกษ์นะครับแล้วก็ รถไฟฟ้าครับ BTS นะครับ ตรงไปก็จะไป สถานีรถไฟฟ้าโพธิมิตรครับข้างบนครับ ตรงนี้รถติดครับแต่เช้าครับ ตรงแยกตากสินเขาก็จะมีการทำรถไฟฟ้านะครับเพื่อนๆรถไฟฟ้าใต้ดินครับ สวนร่วมใจเขตธนบุรีครับ ก็จะมีเก้าอี้ไว้ให้นั่งพักผ่อนกลางวันนะครับ บรรยากาศก็ร่มรื่นใช้ได้ครับเขามีปลูกต้นไม้ปลูกดอกไม้สวยๆครับ รถติดแต่เช้านะครับ ตรงนี้ก็จะมีพวกผักสวนครัวครับเขามาปลูกไว้ครับของสำนักงานเขตธนบุรีนะครับเพื่อนๆต้นอะไรเอ่ย มะระ เดี๋ยวลองเดินดูครับจะใช้เวลากี่นาทีรอบหนึ่งครับ ก็มาเดินกับปุ้ยได้ครับใครอยู่แถวนี้ใกล้ๆนี้ครับ ก็คลิปนี้อาจจะไม่มีอะไรมากนะครับก็เดี๋ยวถ่ายให้ชม บรรยากาศแล้วกันครับ ถ้าคนเดินเร็วรอบหนึ่งก็คงใช้เวลาไม่นานนะครับ ข้างๆด้านนี้ขวามือก็จะเป็นถนนราชพฤกษ์ขาเข้าครับ ขึ้นไปสะพานสาทรครับเพื่อนๆ แล้วเราก็เลี้ยวซ้าย โครงการสวน15นาทีก็เป็นโครงการดีๆของผู้ว่าชัชชาติ สิทธิพันธ์นะครับที่ให้ประชาชนทั่วไปมีที่ออกกำลังกายครับ ใช้เวลาวันหนึ่งสัก15นาทีก็ยังดีครับดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลยครับ บรรยากาศเช้าๆครับ เขาก็จะจัดสวนแบบ สวยดีครับเหมาะแก่การออกกำลังกายและการพักผ่อนนะครับ นี่คืออะไรเอ่ย อ๋อ power up ก็จะเป็นเลนเทยางมะตอยให้เรียบร้อยครับ เนี่ย เดี๋ยวปุ้ยมาถ่ายตรงนี้ให้ดูครับ ก็เป็น ป้าย สวน15นาทีก่อนและหลังการดำเนินการนะครับก่อนการปรับปรุงครับ เนี่ยของพี่ๆสำนักงานเขตธนบุรีครับ ตรงนี้ก็จะเป็นม้าหินอ่อนไว้ให้นั่งออกกำลังกายมีที่จอดมอเตอร์ไซค์เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆหนึ่งรอบปุ้ยใช้เวลาประมาณ6นาทีครับ ก็จะมีจุดคัดแยกขยะให้มีถังขยะให้ครับ สวน15นาทีนะครับเขตธนบุรีนโยบายของผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธ์ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดแยกขวดครับ ฝั่งนี้ก็จะมี ม้าหินอ่อนมีเครื่องออกกำลังกายให้ คนที่เข้ามาใช้งานที่นี่นะครับ และที่สำคัญก็คือห้ามดูดบุหรี่แล้วก็ห้าม ดื่มสุรานะครับตามกฎกติกาครับเพื่อนๆทุกที่ที่เป็นที่สาธารณะเขาจะห้ามดูดบุหรี่นะครับแต่ก็ยังมีบางคนที่แบบ เข้าใจนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็น ถนนสมเด็จพระเจ้าตากสินครับแล้วก็เป็นสกายวอล์คครับ BTS วงเวียนใหญ่ครับ เช้าๆรถก็จะเยอะนะครับ ปุ้ยเดินมารอบหนึ่งแล้วใช้เวลาประมาณ 6-7 นาทีครับเพื่อนๆ ถ้าใครเดินเร็วก็ ใช้เวลาน้อยหน่อยครับ ก็เป็นบรรยากาศครับ ก็จะมีต้นไม้มาปลูกร่มรื่นดีครับสวนที่นี่ครับน่ามาเดินครับสะอาดด้วยครับ แต่ก่อนที่ตรงนี้ก็จะเป็นที่รกร้างนะครับก็ เป็นโครงการ สวน15 นาทีของผู้ว่าชัชชาตินะครับก็เปลี่ยนแปลงและปรับปรุงไปครับ ทำให้บรรยากาศน่ามาเดินรื่นรมดีครับอากาศเย็นครับตรงนี้ครับ ก็เดี๋ยวปุ้ยคงปิดคลิปไปแล้วนะครับเพื่อนๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ปุ้ยออนทัวร์ V2 เลยนะครับ สวนร่วมใจเขตธนบุรีครับ บรรยากาศเช้าๆครับ